สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลีก็จะมาแต่งหน้าตามสไตล์ของลีแบบว่าเร่งรีบมากๆนะคะลีก็จะใช้ตัวครีมรองพื้นของ BB แตงโมค่ะ ครีมรองพื้นตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านของพี่แจมค่ะ แล้วก็ลีก็จะใช้ฟองน้ำในการมาช่วย ลงรองพื้นนะคะ เพื่อให้รองพื้นแน่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็ ช่วยทำให้เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายนะคะ ลุคนี้ลีจะใช้แบบธรรมชาติที่สุดนะคะ ในวันเร่งรีบอย่างนี้ค่ะลีก็จะใช้แค่นี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะลีเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีหางคิ้วนะคะ ก็เลย ต้องใช้ดินสอเขียนคิ้วมาเขียนหางคิ้วไว้นะคะ ลีเป็นคนไม่ชอบกันคิ้วค่ะ เพราะว่ากันได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เขียนคิ้วได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องเติมหางนิดหน่อยนะคะ เขียนทั้งสองข้างเลยนะคะ ดินสอตัวนี้ดินสอเขียนคิ้วตัวนี้ก็ใช้มานานมากเลยค่ะ เกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ที่ใช้ดินสอตัวนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนลีไม่ค่อยแต่งหน้าค่ะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าต้องแต่งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าต้อง ออกงานออกไปพบเจอผู้คนมากมายค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นลีก็จะใช้ตัวแปรงในการมาปัดขนคิ้วนะคะ เพื่อที่ดูคิ้วเป็นมิติมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้คิ้วดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูได้เลยนะคะว่าข้างที่ใช้แปรงปัดแล้วก็ข้างที่ไม่ใช้แปรงปัดมันจะดูแตกต่างกันมากนะคะ ข้างที่ใช้แปรงปัดมันจะดูสวยสวยกว่าข้างที่ยังไม่ใช้แปรงปัดนะคะ แต่งหน้าลุคง่ายๆอยู่ที่บ้านก็แต่งได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ลิปของนุชซี่นะคะมาแต่งค่ะ มาทาตรงแก้มแล้วก็ตรงตานะคะ ลิปนุชซี่ตัวนี้นะคะใช้ดีมากเลยค่ะ แท่งละ 59 บาทเองนะคะ เป็นลิปจิ๋วค่ะ ใช้ได้นานมากนะคะ ลิปตัวนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วก้อยในการปัดปัดปัดนะคะ เราจะแต่งหน้าแบบธรรมชาติมากๆ โดยใช้อุปกรณ์ที่เป็นธรรมชาติสักส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำในการมาช่วย ปัดตรงที่แก้มนะคะ เพื่อให้แก้มดูแบบสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มาใช้ตัวลิปนุชซี่นี้นะคะ ทาตรงที่ริมฝีปากเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้ดูเป็นแบบมีมิติแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ก็จะใช้นิ้วในการช่วยทาด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะลุคแบบธรรมชาติใสๆของลีนะคะ ทุกๆวันส่วนมากลีก็จะแต่งหน้าแบบนี้นะคะลิปนุชซี่ค่ะอย่าลืมนะคะ แท่งละ 59 บาท ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ลีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะลิปนุชซี่แท่งละ 59 บาทสนใจก็มาซื้อได้นะคะที่ลีเองค่ะ ใช้ดีมาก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 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ